สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านที่ชื่นชอบในการซ่อมแซม และบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ ตามแนวทางและตามลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องนะครับ มาชมลำดับขั้นตอนในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย รถจักรยานยนต์ SUZUKI JELATO นะครับ เดี๋ยวมีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกัน ก่อนอื่นผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าท่านอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าอะไรจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายต้องรื้อห้องสายพานด้วยเหรอไม่ใช่นะครับ คือรถคันนี้เขามาทำนะครับหนึ่งก็คือเปลี่ยนกรองอากาศ 2ถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองน้ำมันเครื่อง 3ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายและ4จะเปลี่ยนเม็ดตุ้มน้ำหนัก ผมก็รื้อรอไว้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดคิดว่าเอ้ยถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายรื้อขนาดนี้เหรอไม่ใช่นะครับ นะ น้ำมันเครื่องเราเพิ่งถ่ายไปนะครับพร้อมกับไส้กรองนะครับคลิปก่อนหน้านี้ ทีนี้มาที่เฟืองท้าย เวลาเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับเราจะต้องทำความสะอาดนะครับตรงบริเวณช่องเติมก่อนนะครับ แล้วในรถ SUZUKI คันนี้นะครับเขาจะบอกปริมาณน้ำมันเฟืองท้ายไว้เลยว่าเปลี่ยนถ่ายตามปกติคือเติมกลับเข้าไป100 ซีซี นะครับทีเนี้ยเดี๋ยวในระหว่างที่พี่ปุ้ยเขาทำความสะอาดตัวเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะอธิบายเรื่องน้ำมันเฟืองท้ายต่อนะครับ ให้พี่ปุ้ยทำความสะอาดไปก่อน เปิดเลยครับเอาผ้ารองแล้วก็เอาครีมจับ ทีนี้คันนี้นะครับเจ้าของเนี่ยนะครับเขาซื้อน้ำมันเครื่องมาให้แล้วก็ซื้อน้ำมันเฟืองท้ายมาด้วยนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายขวดเนี่ยมัน120 ซีซี แต่ว่าปริมาณที่ใช้เติมเนี่ยคือแค่100เพราะฉะนั้น ผมได้เทออกไปแล้ว20 ซีซีนะครับ ก็จะเหลือน้ำมันเฟืองท้ายในขวดเนี่ยตามมาตรฐานนะครับก็คือ100 ซีซี นะท่านจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับว่าผมเติมหมดขวดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคนที่ไม่ดูตั้งแต่ต้นนะครับก็จะเอาผมไปขิงเปล่าๆนะครับ นะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมอบหน้าที่ตากล้องต่อให้พี่ปุ้ยครับ กรุณาลุกและขยับตัวบ้างนะครับ นะ
ลงไม่ได้จากข้างล่าง
หลังจากเราเปิดนะครับช่องเติมน้ำมันเฟืองท้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับน็อตถ่ายจะอยู่ทางด้านล่างตัวนี้นะครับนะ
เครียดครับ
เดี๋ยวรอผมสักครู่หนึ่ง พี่ปุ้ยอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องตามผมมาหรอก
อยู่ตรงนี้
จะอยู่ด้านล่างนะครับจะเอียงๆหน่อยนะครับจะไม่เหมือนยามาฮ่ายามาฮ่าจะตรงนะครับอันนี้จะเอียงๆนิดนึง นะครับอ้าวเบอร์12
ขึ้นไปไหนแล้วจ๊ะ
แล้วผมเอาลูกบล็อกไปวางไว้ไหนล่ะ อยู่ตรงนั้นแหละพี่ปุ้ยไม่ต้องตามผมมาหรอกเมื่อกี้ด้ามประแจปอน
เอ๊ะไม่ นี่เบอร์นี้ไม่ใช่นะ
ด้ามประแจปอน เดี๋ยวรอผมสักครู่หนึ่งนะครับ
ไม่รู้อะ จากไหนครับเนี่ย
ผมเอาไปวางไว้ไหนวะ อันนี้ก็เหลือแต่นี่เมื่อกี้ก็ขันเบอร์10เบอร์12
ไม่ใช่ครับ ครับเกี่ยวเงินกู้เลยครับ
อ๋อไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
ครับครับครับไม่ใช่ครับ
นะครับเป็นเบอร์12นะครับ นะถ้าใช้ประแจมันจะขันยากหน่อยนะครับ ผมก็จะขอเป็นบล็อกเล็กแทนนะครับ สิ่งที่น่ากลัวคือเขาขันมาแน่นเนี่ยนะครับ โอ้โหขนาด บล็อก12อย่างนี้ยังแน่นเลยนะครับ แล้วเราก็เอา <coughs> ภาชนะรองรับไปรองนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูอะไรนะครับ นะ <coughs> ถ้าครับ ตอนถ่ายมาเนี่ยครับจะมีดำๆเนี่ยไหลออกมากับน้ำมันเฟืองท้ายนะฮะเป็นเศษเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ตรงหน้างานเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นดำๆครับเนี่ยนะฮะ
ขอบ
แล้วก็จะมีเศษผงโลหะเงาๆใสๆเนี่ย ปนมากับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ นะครับอันนี้ก็คือน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ทีนี้ตามปกติเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องมีแหวนนะครับนี่นะฮะแหวน นะแหวนตัวนี้ก็แบนแต่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ปุ้ยเขาไปล้างทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้นะครับพี่ปุ้ยไปล้างมาครับ เดี๋ยวผมอธิบายต่อ นะพอดีช่วงบ่ายนะครับ มันจะมีเรื่องเงาเรื่องอะไรหน่อยนะครับนี่นะน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ผมก็อยากจะให้ท่านเห็นนะว่ามันมีเศษผงโลหะ เป็นเงาเงาเต็มเลยนะครับ ช่องเติมนะครับอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้เราก็ดูสภาพสายพานไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นคลิปที่4นะครับรถคันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งไว้ตามนี้ก่อนนะครับ ระหว่างรอพี่ปุ้ย 12 ครับจ้า โอเคนะครับ เขาคงไม่เปลี่ยนหรอก ผมมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ยต่อนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากเรามั่นใจว่าน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยมันไหลออกมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น็อตตัวนี้กลับก็มาตรวจสอบว่าแหวนกันรั่วนะครับหรือประเก็นเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีไหม แล้วก็ใช้ผ้าแห้งสะอาดนะครับเช็ดตรวจสอบตรงรูถ่ายนะครับ ว่ามีแตกมีร้าวหรือเปล่านะครับถ้าผ่านปกติก็ใส่น็อตในคลิปนี้เราไม่ได้เปลี่ยนแหวนหรือประเก็นให้นะครับ ผมก็จะใส่ขันเข้าเกลียวด้วยมือก่อน นะครับหลังจากนั้นผมก็จะใช้ นะประแจปอนหรือประแจวัดแรงบิดนะครับ ในคลิปนี้นะครับค่าแรงขันน็อตถ่ายตัวนี้นะครับก็คือ12 นิวตันเมตร นะ12 นิวตันเมตร เนี่ยฮะดังแล้วนะครับ1คลิกนะครับ โอเคนะครับได้ค่าแล้วนะครับ12นิวตันเมตร ก็จะใช้ผ้าแห้งสะอาดนะครับเช็ดตรงรูน็อตถ่ายอีกทีหนึ่งเพื่อดูว่า หลังจากเติมน้ำมันเฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย มีการซึมรั่วหรือหยดไหม นะครับ ถ้าไปศูนย์บริการนะครับเขาจะเปลี่ยนแหวนหรือประเก็นใหม่ทุกครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับตามที่ผมแจ้งไปนะครับค่าตัวเลขจะบอกอยู่ตรงนี้นะ100 ซีซี แต่ในขวดเนี่ยมันคือ120ผมเทออกไปแล้ว20นะครับเหลือในนี้101ก็จะเติมหมดขวดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ100 ซีซีนะครับผมบีบจนกระทั่งมีแต่อากาศดังฟอดๆแล้วนะครับ หมดเรียบร้อย ก็จะเช็ด ตรงช่องเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็ปิด ทีนี้ก่อนปิดก็เหมือนเดิมนะครับตรวจสอบดูว่าโอลิงยังอยู่ในสภาพดีไหมนะครับถ้าไม่ดีก็แนะนำให้เปลี่ยนใหม่ ในคลิปนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับนะ โอลิงนะครับช่องเติมนะครับทำความสะอาดเราก็ปิด หมุนเข้าเกลียวด้วยมือก่อนนะครับป้องกันการปีนเกลียว นะฮะ ถ้ากลัวไม่แน่นท่านก็เอาผ้ารองนะครับแล้วก็เอาครีมจับอันนี้ นะพอจะนอนหมุนได้นะครับก็ พอประมาณครับ เพราะว่าเขาไม่ได้รับแรงอะไรนะครับแค่กันน้ำมันเฟืองท้ายมันรั่วออก เพราะฉะนั้นขั้นตอนนะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายรถจักรยานยนต์ SUZUKI JELATO ก็จะมีลำดับขั้นตอนอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ